สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอโทษด้วยครับหลงทางครับ รู้ไหมทำไมผมถึงไม่ชอบคุณ ครัวมันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะมันคือสนามรบ
ขอโทษจริงๆค่ะเชฟ หนูจะระวังให้มากกว่านี้นะคะ
หนูสบายอยู่แล้วนานเลย
ไม่ เพราะหนูนาเนี่ยแหละ
หนึ่งธิดาโสพลไทย
ไม่ใช่ด้วย
เผด็จการบ้า
หลังหน้าเต็งสูงตัดเร็ว
โอ้ยไม่เอาถอดเลยนะ เอาออกเอาออก ก็เชฟน่ารักอ่ะ
อะไรอะไรเดี๋ยวก่อนอะไรหยุดหยุด
เชฟรองครับ ถ้าจะกินเนี่ยก็รีบสั่งก่อนเชฟมานะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากกินข้าวมันไก่ปากซอยเหมือนกันนะครับ นี่ก็มาเหมือนทำการ camera test วันแรกนะครับ ก็เหมือนถ่ายทำจริง ๆ เลย เชฟครับเชฟไปกันดีกว่าครับ วันนี้ดื่มอะไรกันดีครับเชฟ
มันจะมีเรื่องของการปรับจูนคาแรคเตอร์แต่ละคนนะครับ
เชฟรองครับใจเย็นๆครับ
วันนี้ลองมาฝึกในการเป็นตัวละครตัวนี้ก่อนนะครับ คนพวกนี้นะเวลามันโดนกดดันเยอะๆเนี่ยระเบิดขึ้นมานะคว้าอะไรได้ไปไล่แทงไล่เสียบเลย
บ้าเปล่าพูดเกินไปเปล่าไม่ทำขนาดนั้นหรอมั้ง
สำหรับผมมันมีหลายอย่างที่เราไม่เคยชินกับการเล่นละคร
เป้โทษเป้ควรหันมาโวยใหม่ก่อนเดินมา mark นี้
โอ๊ยโอ๊ยร้อน เราไม่เคยพูดคนเดียวยาวๆไม่เคยมีบทพูดที่มันเยอะมากๆต่อๆกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาบอกว่าไม่มีที่ไปตอนนี้ไปอยู่ไหนเนี่ยทำดีสุดแล้วที่
เชฟ
พาไปหาหมอมาก็แล้วจ่ายค่ารักษาพยาบาลก็แล้วประกันสังคมก็ไม่ได้เบิกดูแลพนักงานดีขนาดนี้จะไปหาเจ้านายที่เป็น perfect เลยอย่างนี้ได้ที่ไหนครับที่เดิมใช่ไหม